คลิปก่อน โอเคครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษครับ วันนี้ได้ Suzuki Hayabusa นะครับ เข้ามาทำการ ตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ ก็เลย จะใช้เครื่องมือ P-TYM 021 ในการตรวจสอบและวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ ตรวจเช็คให้ลูกค้า ก็ หน้าจอปกตินะครับแต่จะเช็คโค้ดนะครับ ตัวนี้ครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ไปที่เมนู Suzuki นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่ Automatic Search เลยครับ นะครับ ก็จะมี Injection Control Unit ABS อะไรต่างๆเอาเราเข้าไปที่ Injection นะครับ ตัวนี้เรา on switch อะไรเรียบร้อยนะครับ on off ก็เปิดเรียบร้อย ก็มาเข้ามาหน้าจอแล้วนะครับ ก็มาดูที่ โค้ดกันครับว่ารถคันนี้ติดโค้ดอะไรมาบ้างครับ ทีนี้ก็มาดูโค้ดปัจจุบัน โค้ดปัจจุบันไม่มีนะครับ มาดูโค้ดในอดีตกัน เนี่ยครับ โค้ดในอดีต รถคันนี้ น่าจะมีการ ถอดซ่อมมานะครับ โค้ดเลยโชว์อยู่ทั้งหมด2หน้าด้วยกัน เนี่ยครับ โค้ดของฮายาบุสะ ตัวนี้ครับ 1,300หน้าที่2ครับ นี่คือโค้ดในอดีตที่มีติดโค้ดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลบกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปลบโค้ดกัน Pending Code นะครับ Pending Code ก็ไม่มีนะครับ เมื่อกี้ตัวโค้ดประวัติ นะครับ มันมีการติดโค้ดมา2หน้าเลยครับ เต็มๆ เดี๋ยวเราจะไปลบโค้ดกันดูครับว่า มันมีตัวไหนที่เราจะต้อง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลบครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราออกไปดูกันว่า โค้ดที่ติดอยู่2หน้าเต็มๆเมื่อกี้โค้ดในอดีตนะครับ จะเป็นยังไง ไม่มีแล้วนะครับเนี่ยครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับฮายาบุสะ เจ้านกเหยี่ยว นะเจ้านกเหยี่ยว นะครับ ก็เรียบร้อยครับคันนี้ลบโค้ดเรียบร้อย นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM 021 นะครับ สามารถตัว Actual Test นะครับ Cooling Fan นะครับ เราทดสอบพัดลมได้ ลองดูครับ Cooling Fan Relay โอ้ มีติดปุ๊บ เขาบอกว่า Start Engine Switch out Turn off key เขาให้ปิดกุญแจนะครับ แต่โอเค ไม่เอาดีกว่าครับ ออกไปครับ มันสามารถเนี่ยครับ มันสามารถตรวจสอบได้ครับ นะครับ ทุกอย่างมีเมนูนะครับในการตรวจสอบโอเคครับ เอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ มันสามารถตรวจสอบได้เยอะนะครับ ก็เรียบร้อยครับ โดยใช้เครื่องมือ P-TYM ในการตรวจสอบนะครับ ตัวนี้อันนี้ ABS Ignition Fail นะครับ Automatic Transmission Fail ครับ โอเคครับเนี่ยคือของเจ้านกเหยี่ยวฮายาบุสะ SUZUKI นะครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ครับนะครับ เจ้านกเหยี่ยวซูสายซูนะครับ สายซูคันนี้ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน Yes Biker ศรีสะเกษครับ